เรียบร้อยครับผมนี่อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะครับวินแท็กนะครับ ซึ่งหมดหน้านาแล้วเนาะ ผมก็จะถอดอุปกรณ์ออกไว้ หรือไม่ถอดก็ได้ที่จริง ทีนี้ผมจะถอดเพื่อไปพ่นสีไว้นะครับ เก็บไว้อย่างดี ปีหน้านะครับ ก็ จะมาใส่อีกนะครับผม คันนี้แต่ก่อน อ่า เคยรับจ้างได้ไม่เยอะนะครับ ได้บกี่ไรนาใดที่มันจมมันล่มก็ไปบ่ได้ พอติดติดตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะ ไปได้ทุกที่พี่น้องเอ้ยก็ได้เงินเพิ่มเพิ่นก็ได้ก็ผมสีทอดไปพ่นสีไว้เนาะ นี่แล้วก็จะให้เบิ่งว่า รีวิวการใช้จริงเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับอืม เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นสั่งไปเพิ่นส่งมาให้เบิ่งไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยทางภาคกลางทางอย่างเพิ่นก็ยังบางพื้นที่ก็ยังทำนาปลังอยู่เนาะอืมส่วนบ้านผมก็เฮ็ดแต่นาปีนี่แหละพี่น้องเบิดฝนแล้วเพิ่นก็เก็บ นะครับ ปีต่อไปก็ได้ใช้อีกเนาะครับผม สำหรับใครที่มีรถไถนะครับ ไปไถนานาหล่มจมโคลนนะครับ แนะนำเลยวินแท็กอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะครับผมช่องทางการติดต่อที่ แฟนเพจวินแท็กอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า หก ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ ย้ำใช้ได้กับรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถต้องวินแท็กเท่านั้น
เนียงละออสาวคนงามอีสานใต้อยากทำอยู่บ้านใดไอ้ขอลายสีได้บ่ เป็นบ่าวบ้านแพงนครพนมเคยไปบ่อยากให้เป็นสาวไพพ่อเนียงละออว่าจังได้
เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ